ายสวนครับอ้าวครับนี่ สวัสดีครับเฮามาชมงัวของคอก แม่ปอพ่อใหญ่ศิลป์งัวพ่อใหญ่ศิลป์ครับ
งัวพ่อใหญ่ศิล <laughs> เฮาบ่มีงัว
โอ้งัวพ่อใหญ่ศิลป์ครับทำไมปอแล้วบ่มีงัวว่าซั่น บอกอีหยังนี่
ไอ้ โหด
โอ้มาหูดครับมาหูดนี่นี่ครับสวนหญ้าเพิ่นมาแต่แต่รอบแรกนี่ที่เพิ่นมาลงนี่สวนบ่นี่ครับ ตัดไปยักรอบแล้วนี่หญ้านี่
รอบสามนี่รอบสี่
รอบสี่
คันตัดนี่รอบสี่
ตัดรอบสี่นี่นี่ขึ้นมานี่รอบนี้ได้ตัดไปในทางนี้
ตัดแล้วนี่ตัดรอบหนึ่งแล้วนี่
นี่ครับโอ้ทางจอกหลอกครับไปเบิ่งเขาไปในทางจอกหลอกนี่ครับไปเบิ่งคอกงัว
รอบสองเลยนี่
หญ้ากิน
หามึง
เขาเอิ้นว่าคนสนใจครับนี่ครับโอ้ยหลายสวนครับ ก็สิหลายนะครับโอ้งัวหลายตัวปานใดก็ปลูกหลายแท้
มันไปตัด
สวนหมู่สิบสองก็มีครับนี่ ตัวนี้หมู่หกครับนี่คนมันนี่ครับมันคนปลูกเองครับ
ต้นมัน
ไปเบิ่งงัวกันครับโอ้ผือซอยผือเฮ็ด ของเฮ็ดติ๊บเฮ็ดหยังขายคือเก่าล่ะครับมาอุดหนุนเราได้ครับ
โอ้ มาเบิ่งนี่
นี่โอ้ยครับ เอาเบิ่งเขา
ตัวนี้มันมีงัวปลาบ่วะ
ไป บบบปลาปานใดดอก
น่าสิบ่ปลาดอกตัวนี้เนาะ
โอ้โหได้อยู่ โอ้นี่ครับ
ตัวผู้ได้นี่เฮ้ย
ตัวนี้คือ เดี๋ยว นี่ครับโอ้ อยู่กันอากาศเย็นครับฝนตกนิดหน่อยครับ แม่เก่ากับแม่หยังเกาะ
อีติ๋มอีหมวย
แม่ติ๋มกับหมวยครับหมวยเพิ่นนอนเองเลงนะครับ แล้วก็แม่ใหม่เพิ่น
อีอีนวลนวลก็ตีน้อย
นวลกับตีน้อยครับอืมครับเลี้ยงครับบ่ทันทันได้สองปีเด้เนาะ
บ่
ปีกว่าๆได้สี่ตัวแล้วครับ ซื้อก็ซื้อคุ้มเท่านั้นนะ ซื้อราคามาก็บ่แพงครับ
ซื้อก็ซื้อช่วงนี้ละช่วงหายานี่ละ
เออซื้อเพิ่นซื้อมาถือ
ซื้อน้ำไอ้แท้
แม่นั่นก็ถือครับหาซื้อบ่ได้เลยครับงัวถูกๆครับเนี่ย เราซื้อมาเนี่ยเพิ่นไปจับงัวเนี่ยเป็นเป็นงัวครับเป็นเงินราคาได้ครับ เอ๊ะฟางเขาอยู่ไสตัวนี้เป็นคอกเฟืองเก่าเลยเนาะ
แม่น
แม่นเฟืองหมดแล้วฟางหมดแล้ว
นั่นยายเอา
โอ้ยใหญ่ออก
อืม
เหงาไว้อยู่พุ่นครับ เอางัวมาเพิ่มมันขยับคอออกไปครับ เดี๋ยวให้ไปเบิ่งแกนั่นครับแกไก่เพิ่น
อ๋อ เรื่องขาย
<laughs> ถามว่าอย่าเว้าเรื่องขายอะนะ
ขายเขามาเลี้ยงบ่ได้หามาขายได้เฮา
นี่ครับโอ้ยหมวยน้อยครับนี่
เขาบ่ให้เว้าเรื่องขายเขาให้เว้าเรื่องเอามาเลี้ยงตัว
เอามาเลี้ยงหาเดือนครับเป็นงัวล่ะครับสนาชันออกบอกครับออกตุ๊จีนว่าสันชื่อหมวย ตุ๊จีนวังหันนี่ครับ ยังได้ เป็นตาตีนะครับกีไล่ครับกีไล่โตขึ้นมาโอ้เขาทาเลยครับ แม่ก็งามลูกก็จะได้นานครับ <laughs> เสือครับ ติดเสือแดงครับ เสื้อแดงแรงฤทธิ์ครับ นี่มาใหม่ของของซื้อมาจากเขาพ่อบอลเมตอครับตัวนี้ ต่อพันกันมากครับ ซื้อได้ราคา ซื้อมาถูกอยู่ครับราคาเพิ่นเพิ่นเพิ่นขายกันจังไดบ่ฮู้ครับแต่ว่าได้มาถูกอยู่ครับ จับงัวเป็นครับนี่ลูกเพิ่นก็ ใส่ได้ครับนี่เบิ่งลักษณะแล้ว ตีน้อย
อีหน่อยก็หมวยหน่อยไม่จะงัวจริงไปเฮา
อืมตีน้อยก็มวยหน่อยแต่ว่าเจ้าของเป็นเขมร ไม่ใช่สิ้นเป็นเขมร อืมครับ เป็นจังไดครับ
นี่มันหนาเกิดมา
อ่าดูชมครับอืม อึบ อึบอึบอึบไม่ไกลนะครับไม่ไกลนะ มองกล้องครับมองกล้องครับ ครับผมขอบพอสินครับ ซี่แล้วครับเลี้ยง มาซี่นี่อีกถ้า ตัวใหญ่ซี่สำหรับหมวยหน่อยเนาะ หาเดือนนี่ตัวซ้ำนี้นี่ ประมาณจักปีสองปีปีปีแปดเดือนนี่ก็ ผสมได้ครับก็สิได้เร็วครับเนี่ยงัวพันธุ์เป็นสีครับ คือเลยครับเนาะ ได้พอมาครับผสมพอเพิ่นก็ นี่ไปแล้วพอเพิ่นก็ อยู่ในคอกต่อภาษาครับภาษาแม่แพร่ก็ จัดไปแล้ว
ปล่อยให้ถือฝนถึงหยังมันก็เศร้าติเลยปล่อยด้นมันก็เลยเศร้า
อืมคืออยู่ ปุ๋ยหลายเนาะมันอาจสิเข้มสิหยัง นี่ครับแปลงแรกเพิ่นครับตั้งแต่ปลูกตะวันงัวมานี่ตัดรอบซีครับ นี่ครับแปลงแรกแล้วก็ขยายไปเรื่อยๆครับ ขยายได้หลายอยู่ครับนี่ขยายมาพี่ครับปลานี่ แล้วก็อีก อีกหมู่นึงก็ตั้งหาครับนี่เพิ่นขยายนี่แค่สวนในบ้านครับ ถือว่าโอเคครับเหมาะเลี้ยงงัวก็ต้องใส่ใจจังซี่ครับ วันนี้เฮามาเบิ่งของ ตะโพศิลป์พอกันทำนี้สักวันครับ มื้อหน้าก็มาเบิ่งความคืบหน้าครับ นี่ครับมีเฟืองมีฟางก่อนเพิ่นก็ย้ายออกครับ เราจะมา พบพ้อกันอีกครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ